Flip Shop Card Game Center นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มากับ vlog บรรยากาศของงาน Big Fest แล้วผม ก็ถ้ามีเสียงของบรรยากาศงานมันดังไปอาจจะไม่ได้เสียงพวกเรานะผมขอบอกไว้ก่อนว่า พยายามจะถ่าย vlog ให้น้อยที่สุดเพราะว่าบรรยากาศมันจะแบบพรบคอมพิวเตอร์เนาะเราจะถ่ายหน้าได้น้อยเราจะมาสรุปที่ไปตะลุยบูธนิดหน่อยตอนช่วงเช้าเนาะเพราะเรามาประมาณ 8:30 น.นะ ก่อนอื่นก็จะเป็น ลงสมัครนี่ ตามอย่างนี้เนาะมันจะได้เป็น วังวนอเวจี Big Fest แล้วก็บัตร ลงสมัครผมได้เบอร์ 88 นะแล้วก็ตั๋วเล่น อะไรเดี๋ยวค่อยไป
เล่นกิจกรรม
เล่นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวถ่ายเนาะแล้วก็จิ๊กซอว์ของแวนการ์ด อันนี้เป็นของเก่านะอันนี้เป็นของเก่า
ของเก่าของเก่า
แล้วก็อันนี้เป็นบูธ add ไลน์มั้งถ้าจำไม่ผิด ใช่ add ไลน์ไทยบัดดี้ไฟกับไทยแวนการ์ดนะจะได้สองใบนี้ แล้วก็อันนี้บูธถ่ายรูปอยากได้กาก้าเลเจนด์แต่ไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็อันนี้ที่มีก็มีตามนี้เนาะก็ เดี๋ยวจะลองตารางบูธต่างๆว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็นะ มันจะมีบูธต่างๆประมาณนู้นมันจะมีชุดบาสโยนห่วงแล้วก็ทอยลูกเต๋ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมก็ เพราะว่าคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคนอยู่ค่อนข้างเยอะ
ก็เดี๋ยวนี้มีพรบคอมพิวเตอร์เนาะคุ้มครอง
เราก็ค่อนข้างสงวนสิทธิ์เพราะฉะนั้นคลิปนี้มันจะอาจจะไม่ได้เห็นหน้าผมเต็มๆหรืออะไรประมาณนั้นนะ
ส่วนบุคคล ใช่ เอาง่ายๆเราเซ็นเซอร์ได้นะแต่ขี้เกียจเซ็นเซอร์มันเยอะจัด
save หน่อย save
save หน่อยไป
ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง รอเนาะตอนนี้ยัง8 โมงอยู่ยังไงก็กว่าจะได้แข่งอีกนานเลยนะก็
คนดูอาจจะอึดอัดใจไปนะว่าเอ้ยทำไมมันไม่เห็นหน้าอึดอัดใจหน่อยมันเป็นกฎหมาย
เรียบร้อย
โอเค
safe ที่สุดละนะ
ไป
ก็ ไม่มีอะไรละ รออย่างเดียวนะ
รอแข่ง
เดี๋ยวไปที่แบบหลังจาก เดี๋ยวผมจะมาจัดการอีกทีเรื่องคลิปเนาะประมาณนั้น
เดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง
จะไม่มีโปรโมชั่นนะครับ เพราะฉะนั้นมางานนี้ไม่น่าจะพลาดครับ ซื้อสินค้าครบทุก 200 บาท รับ PR ตรงนี้จะค่ารถอีกรอบ
ก็นะตอนนี้นะ เป็นเวลา 10:50 แล้ว ก็ใกล้จะแข่งแล้วล่ะ
ใช่ใกล้แข่งละ
ตอนนี้ผมก็เบอร์ที่ 88 ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอใคร เดี๋ยวค่อยมารายงานผลอีกทีหนึ่งเนาะ
ตากล้อง661นะตากล้อง61
เพื่อนผมก็61เบอร์มันห่างพอสมควรนะ แต่ว่าสมัครพร้อมๆกันทำไมเบอร์มันห่างกันก็ไม่เข้าใจ
สมัครแบบพร้อมกันเลยนะมาพร้อมกัน
ก็เดี๋ยวไปเจอกันเนาะ ผมไม่รู้จะผ่านเข้ารอบลึกไหมสำหรับนี่เนาะ นี่ ไม่รู้ว่าจะผ่านรอบลึกไหม
เบอร์
แต่หวังว่านะ พลังของอาโทล่า ผมเอาอาโทล่าลงนะ เพราะว่ามันเป็น
แล้วถามว่าตากล้องเอาอะไรลงก็
แม่งก๊อปกูอะ นะก็
<laughs> โอเคครับโอเค
เดี๋ยวไปเจอกันต่อไป
ก็ตอนนี้ก็มาถึงรอบห้าแล้วเนาะ
เรามีนะครับ กิจกรรมวันนี้ไป
ซึ่งเสียงดังหน่อยนะเสียงดังหน่อย
ถ้าเกิดเสียงไมค์ดังขออภัยนะ แล้วก็เรามาอัดให้มันหลบ
หลบ
พรบคอมพิวเตอร์มากที่สุดนะ
ใช่ใช่หลบแบบอันจริงๆน่าจะไปมุมนู้นเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
อืม
ก็รอบห้ารอบแรกเนี่ยรอบห้าเนี่ยผมตกแล้วนะ
วันนี้ไปโปร
เสียดายตรงที่ว่า
เริ่มแข่ง
รอบแรกเนี่ยผมเจอ
วน turn
วน turn
เมจิก
Magic อันนี้เจอผมเจอแต่แบบเหนือความคาดหมายนะหนึ่ง
สาย
Magic วน turn เขาเล่นเอาบัดดี้เป็นกาก้านะตอนแรกผมคิดว่าเจอ Magic กาก้าแต่เป็นวน turn สอง เจอ ไอ้นิทานแต่ไม่ง
นิทาน
ไอ้ห่าเอ้ยนิทานไอ้นิทานเนี่ยเลยผมที่แพ้ลอดคู่เนาะ
<laughs> นิทานนี่คือ double loss ก็คือแพ้คู่ก็เสีย อันนี้มันเป็น double elimination ก็คือแพ้สองรอบ
ตอนแรกมัน เป็นซิงเกิลเนาะเพราะว่ามี 500 คน
ใช่ตอนแรกไม่แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น
เหลือ
double ก็คือแพ้สองรอบถึงจะตก
ใช่ 200คน
ซึ่งก็ double loss ไปโดนไปรอบหนึ่งใช่ไหม
คนมันน้อยมันก็เลยเอา double ไอ้นิทานนี่แพ้คู่แล้วนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะ
เออ เออ
เขาเหลือ2แล้วแล้วก็อัทล่าเนี่ยผมยืนเป็น overturn
อืม
ซึ่งผมก็ใส่รองเท้านะไปด้วยเคเทนกีฟอ่ะไม่ใช่เคเทนดิไอ้อะไรวะที่มัน
ช่วงสุดท้ายดีกว่า ช่วงสุดท้ายก่อนโดน double loss ใช่ป่ะ
เขาพอหมดเวลาปุ๊บเขา attack phase แล้ว
attack phase คืออีกนิดเดียวคือได้ชนะไม่โดน
อีกนิดเดียวคือ
double loss เว้ย
ถ้าเขาประกาศจบ turn ปุ๊บเขารองเท้าผมจะยิง
อ่า
2ก็คือตายหรือเขาสั่งตีมาผมกด overturn เขาก็ตีตาย
ก็คือเกือบแล้วแค่เกือบ
เกือบชนะ
กันแต่โดน double loss ก่อนแล้วตาที่สามเจอยังกี้ใช่ป่ะ
ใช่ เจอยังกี้ผมอัลทราลงแต่เจอยังกี้แต่ยังกี้ผมชนะ
นี่ เออชนะยังกี้
เพราะยังกี้
ยังกี้เขาที่เจอมันเป็นสายปลด
ยังกี้ ที่
loss เขาเน้นปลด loss ซึ่งอาโทล่ามันก็แพ้ทั้งคู่แต่ไม่รู้ชนะมาได้ยังไงนะมึงเนี่ย
ที่ผมเจอนะ ชาร์จ1 gauge เปิด3ให้ gauge ชาร์จ2จั่วให้ gauge ให้ gauge จ่าย3จั่ว2จ่าย3จั่ว2เนี่ยหา Lost แต่เขาไม่เจอ
เออ
Lost เขาก็เลยแพ้ไป ส่วนเกมที่4 ก็คือ
เกมที่สี่คือเกมที่แพ้ double loss อีกรอบหนึ่ง
ใช่แพ้มันก็คือ
อาโทล่าเจออาโทล่า
ก็นะ4 deck นี้ก็เหนือความคาดหมายมากก็อย่างแรกก็เจอ Magic วน turn เนาะสรุปก็คือวน
เออ
turn 2เจอไอ้นี่ นิทาน3เจอยังกี้4เจออัตุลาด้วยกัน
รอดู
ก็
เป็น deck ที่ลงน้อยแต่แล้วก็คือมีโอกาสเจอส่วนผมนะส่วนผมเนี่ย
ใช่
ผมก็ลง
หลบปฏิบัติคอมพิวเตอร์
ตอนนี้ยังเข้ารอบอยู่รอบที่5รอรอบที่5อย่างเดียวนะเดี๋ยวขอก็เป็นกำลังใจเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเบอร์88ยังรอดอยู่นะ
ใช่คนนี้ยังรอดยังชนะรัวๆนะ
อันโทล่า นะ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งนะหลังจากที่เขาประกาศแข่งแล้วนะ ก็สำหรับแมตช์ของผมนะ ก็ที่จริงจะต้องติดลบ16เนาะแต่ด้วยความที่ว่าเกม lost โดยไม่รู้ตัวเกมแรก
ใช่
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วไม่เป็นไรเนาะผมไม่ซีเรียสก็ เอาเป็นว่า ผมชนะไป3รอบเนาะ3เกมก็คือเกมแรกเกม lost คู่แต่ว่าผมไม่รู้อันนี้ผ่านไปไม่เป็นไร
อ่าฮะ
ก็สำหรับคลิปนี้ครับสำหรับ Big Fest 2022 นะปีนี้เป็นปีที่ผมมาได้ลึกที่สุดกับเพื่อนเนาะ
ใช่ดีมากถือว่าเป็นปีที่ดี
ก็มาได้ลึกที่สุดก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับ Big Fest ปีนี้นะได้อะไรกลับไปเยอะมากทั้งประสบการณ์แล้วก็เทคนิคต่างๆเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราเอาไปลงช่อง
ใช่
ซึ่งผมได้คิดเยอะแยะเลยสำหรับมาครั้งนี้เนาะก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ See you again เจนครับบาย
いつも挑戦的な自分でいたいから無謀だと笑われてもいざ直感的に。